สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวในกุฏิเจ้าอาวาสเปิดใจแวะถูพื้นเหงื่อไหลขอพระอาบน้ำ เหตุการณ์ช็อกวงการศาสนาเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจนำทีมสื่อมวลชนบุกค้นกุฏิพระครูประหลัดประสาทพรมหาปุญโญเจ้าอาวาสวัดบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรปราการ พระครูประหลัดประสาทพรอ้างว่าไม่ได้ซ่อนสีกา แม้มีภาพวงจรปิดที่สีกาเดินเข้ามาหา ก่อนพบผู้หญิงใส่ผ้าถุงซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะข้างบันได มียกทรงสีฟ้าตกอยู่ข้างๆ ก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะคุมตัวเจ้าอาวาสออกไปทำการสึก ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 ทีมข่าวโทรศัพท์ไปพูดคุยกับนางสุวรรณนามสมมุติ หญิงที่ซุกกุฏิเจ้าอาวาสกล่าวว่าตนไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเจ้าอาวาส โดยตนเป็นเพียงลูกศิษย์เท่านั้น สาเหตุที่เข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาสในเวลากลางคืน เพื่อนำเอกสารเกี่ยวกับการก่อสร้างภายในวัดไปให้เจ้าอาวาสเซ็น จากนั้นก็ช่วยทำความสะอาดภายในกุฏิเจ้าอาวาสแล้วมีเหงื่อ จึงขึ้นไปอาบน้ำชั้นบน ระหว่างนั้นได้ยินเสียงดังโวยวายนอกกุฏิด้วยความตกใจจึงใส่ผ้าถุงหอบเสื้อผ้าวิ่งลงมาหลบที่ใต้โต๊ะข้างบันไดชั้นล่างด้วยความกลัว ส่วนเสื้อชั้นในสีฟ้าที่ตกอยู่ไม่ใช่ของตน ไม่รู้ใครโยนมาใส่ไว้ตรงนั้น เพราะเสื้อชั้นในและเสื้อผ้าชิ้นอื่นก็อยู่ที่ตน นางสุวรรณกล่าวต่อว่าตนคิดวางแผนคนเดียวในการหลบซ่อน ทางเจ้าอาวาสไม่ได้บอกให้ทำแบบนั้น และที่ผ่านมาเจ้าอาวาสไม่เคยมีพฤติกรรมตามที่มีข่าว ส่วนที่ตนเข้าไปอยู่กัน2 ต่อ 2กับทางเจ้าอาวาสก็ไม่อยากอธิบาย เพราะอธิบายไปก็ฟังไม่ขึ้น และจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ติดต่อเจ้าอาวาส เข้าใจว่าสาเหตุที่ท่านสึกเพราะมีภาพออกไป สร้างความแคลงใจให้สังคม ส่วนตนก็เครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของนางสุวรรณพบเป็นโรงงานอยู่ย่านบางพลี นายอนันต์นามสมมติสามีของนางสุวรรณซึ่งพูดในลักษณะวกไปวนมา อยู่ในอาการตาแดงน้ำตาคลอตลอดเวลา ช่วงแรกปฏิเสธว่าภรรยาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเจ้าอาวาสเพราะปกติภรรยาไปทำบุญที่วัดเป็นประจำมานานเกือบ10 ปีแล้ว ส่วนใหญ่จะไปกับตัวเองและลูกๆ แต่ก็มีบางครั้งที่ไปคนเดียว แต่ไปในช่วงกลางวันไม่เคยไปตอนกลางคืน เมื่อทีมข่าวถามย้ำว่านางสุวรรณเข้าไปทำอะไรในกุฏิเจ้าอาวาสเมื่อคืนที่ผ่านมานายอนันต์บอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสไม่ใช่ภรรยาของตนน่าจะเป็นลูกศิษย์ที่อยู่แถวละแวกวัด โดยเมื่อคืนนี้ภรรยาออกไปทำธุระข้างนอก กลับมาบ้านในเวลาประมาณ 22 นาฬิกายังมาดูในคลิปด้วยกันว่าผู้หญิงคือใคร ซึ่งตนก็เทียบลักษณะผิวพรรณและขนาดตัวแล้วจะว่าผู้หญิงในคลิปไม่ใช่ภรรยาของตัวเอง โดยทีมข่าวแจ้งว่านางสุวรรณยอมรับว่าเป็นตัวเองแล้ว ด้านนายอนันต์กล่าวว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง ทีมข่าวถามต่อว่าหากเป็นภรรยาตัวเองจริงจะทำอย่างไรนายอนันต์ระบุว่าต้องพูดคุยกันก่อน แต่ส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ